เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาแกะตุ้มตอนครับองุ่นครับ เพื่อไปบ่มรากครับ อืมมาดูเบิ่งวิธีการบ่มรากเลยเราก็สิแกะออกประมาณนี้ครับ อ่าตัดตุ้มตอนมาแล้วเราก็สิมาเสียบยอดพันธุ์ดีจังซี่ครับ นี่สายพันธุ์แบล็กโอปอครับก็สิมีสกาลอตต้าแบล็กโอปอใบข้าวนัวนะครับ แล้วก็ไซมัสแคทครับ ที่เสียบไว้ตอนนี้ครับ นี่เฮาเฮ็ดแบบนี้แล้วเฮาก็มาลงสิครับ ลงในกะละมังกะละมังนะครับ ที่เฮาเตรียมขุยบักพร้าวไว้นะครับ เอาไปลงแล้วเฮาก็เอาขุยบักพร้าวใส่ครับพี่น้อง อันนี้คือการบ่มรากครับ ปกเขาประมาณนี้ครับขุยบักพร้าวเฮาต้องแช่น้ำก่อนเนี่ยครับแช่น้ำก่อนคืนนึงแล้วก็มาปั้นหมาดๆอืมเฮาสิบ่มไว้ประมาณสองมื้อครับ อีกสองมื้อเฮาก็จังสิมาเบิ่งรากเขาว่ารากเขาที่ออกเต็ม เขาที่แทงรากออกมานะครับ จากตุ่มตอน หลังจากนั้นเฮาก็จังสิลงถุงครับพี่น้องอ่ะมาเบิ่งอันนี้คือตุ่มตอนครับ เสียบยอดมาแล้วเรียบร้อย หลังจากเฮาตัดมาแล้วเฮาก็มาเสียบยอดเลยครับแล้วก็เฮาก็มาแกะเสียบยอดไว้เรียบร้อย ยอดพันธุ์ดีจังซี่ครับนะครับ อันนี้เป็นสายพันธุ์ เอส สี่สิบแปด ครับ หลายสายพันธุ์ครับเฮ็ดไว้ตอนนี้ เราก็มาแกะตุ่มตอน แกะประมาณนี้ครับ แกะตุ่มตอนเตรียมมาขุยบักพร้าวไว้เด้อครับพี่น้องผู้ใดผู้ใดสิบ่มรากเตรียมไว้ครับ บางคนเพิ่นก็บ่มใส่ทรายทรายซุ่มๆครับก็ได้คือกันครับ แต่ว่าผมใส่ขุยบักพร้าวครับ มันสิรากมันสิฟูเร็วอ่ารากเขาสิเดินเร็วนะครับจังซี่ครับรากงามๆจังซี่ครับ เต็มเลยครับอืมใบค้นถ้ามันอยู่ต่ำเขาก็เด็ดออกครับเนี่ยใบค้นเด็ดออกอืมใส่คิมกรรไกรตัดกิ่งตัดออกก็ได้ครับสิครับไปลงในกะละมังแล้วก็เฮาก็เฮ็ดไว้ครับแล้วเวลานั้นเฮาก็จากสองมือจังสิใส่ถุงนะครับอ่ะนะครับขั้นตอนก็ให้พี่น้องเบิ่งประมาณนี้ครับ